สวัสดีครับ เห็นว่า ติด การติดตั้ง LINE กันหลายคนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่แบบสั้นๆนะครับ ตอนนี้ผม ในลง Bluestacks ใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชันน่าจะมีการอัปเดต มารอบนี้ก็คือแอป Search เนี่ยจะไม่มี มันจะขึ้นมาให้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็เราใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็ ลงแอป Search มันจะขึ้นมาให้เป็นตัวเดียวนะครับ แล้วให้เรากด install ไปก่อน คราวนี้มันจะ search ไอตัวแอปพลิเคชันที่เราเคยมีในเวอร์ชันก่อนเนี่ยครับ ที่มันมีอยู่ 3 ตัวเนี่ย มันจะขึ้นมาให้ตรงนี้ เราก็เลือกของ One Mobile หรือว่า ของ Android Market ก็ได้นะครับ ลงได้เหมือนกัน อันนี้ก็ลงของ One Mobile เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ LINE ก็ขึ้นมาแล้ว คราวนี้ที่ติดปัญหากันก็คือ หา ชื่อประเทศไทยไม่เจอนะครับ อันนี้เริ่มจาก New นะครับ ตรงที่เลือกประเทศตรงนี้นะครับ ตอนนี้ จะเห็นว่ามันอยู่ที่ตัว A ตรงนี้นะครับ ถ้าเลื่อนลงมาไล่ตามนี้เนี่ยไม่เจอนะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนครับ ประเทศไทยจะอยู่ในส่วนของ Major Country เนี่ยนะครับ ถ้ามันเลื่อนเร็วให้เลื่อนช้าๆเอานะครับ ให้ใช้วิธีลากเอานะครับ อยู่ข้างบนนิดเดียวเนี่ยครับ Thailand นะครับ เลือกตัวนี้เลย จากนั้นเราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ สักครู่นะครับ ก็กด next เลยนะครับ มันก็จะขึ้น Term of Service กับ Privacy Policy ให้เราก็ agree ไปเลยนะครับ คราวนี้มันจะส่ง message ไปที่ โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ที่เราลงไว้นะครับ เรากดโอเคไป คราวนี้เราก็รอ ให้ message ส่งมาที่โทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะ เอาตัว verification code ตัวนี้มาใส่ใน ช่องที่มันขึ้นมาให้เนี่ยครับ พอได้มาแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ จากนั้นก็กด next ครับแค่นี้เองครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ คราวนี้คนที่จะ regis นะครับ ก็ไปที่ more ตรงนี้นะครับ more แล้วก็มาที่ setting จากนั้นก็มาที่ account ตรงนี้นะครับ ตรง email account registration ตรงนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันขึ้น done เพราะเนื่องจากว่าผม regis ไปแล้วนะครับ มันก็เลยยังมีอยู่ นะครับ คนที่ยังไม่ regis ก็ให้คลิกเข้าไป email registration แล้วก็ใส่อีเมลที่เราใช้อยู่ แล้วก็ password ที่จะใช้ login นะครับ เพื่อที่จะเอาตัวอีเมลกับ password ตัวนี้นะครับ มา ล็อกอิน ในโปรแกรมของ LINE บน PC นะครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองนะครับ ก็เสร็จแล้ว เราสามารถ ส่งข้อความส่งสติกเกอร์ได้นะครับ ซึ่งสติกเกอร์ที่มี มันก็ มีมาให้เรา พอสมควรนะครับ ตัวที่เป็นตัวฟรี ถ้าเราจะซื้อสติกเกอร์เราต้องเข้าไปซื้อใน Bluestacks นะครับ ซื้อในนี้รู้สึกว่าจะซื้อไม่ได้นะฮะ โอเคครับ คิดว่า คงจะพอได้คอนเซปต์คร่าวๆนะครับ แบบสั้นๆครับ สวัสดีครับ